สวัสดีครับผมวันนี้ppknifeก็ขอนำเสนออุปกรณ์ดีๆที่ท่านควรมีติดตัวไว้สำหรับการเล่นมีดพับนะครับผมนั่นก็คือชุดไขควงอเนกประสงค์ในชุดก็จะมีนี่ครับอุปกรณ์สำหรับการจับ หัวไขควงต่างๆนะครับผมเป็นก้านระบบล็อกแบบเลือกความยาวได้จะเอาสั้นเอาสูงได้นะครับในวิธีใช้ก็กดตัวล็อกที่เป็นทองแดงครับผมถอยหลังอย่างนี้แล้วก็เสียบเข้าไปปุ๊บได้แล้ว ครับแล้วก็จะมีอันที่2ก็คือเป็นหัวจับแบบสปริงนะครับผมซึ่งหัวจับตัวนี้เอกลักษณ์ของมันก็คือมันสามารถที่จะโค้งงอตามจุดต่างๆที่เราเข้าไม่ถึงนะครับผมตัวนี้ก็สามารถนี่ครับช่วยเราได้นะฮะโค้งได้ แล้วก็ปล่อยกลับมาตรงเหมือนเดิมสำหรับไขควงก็มีประโยชน์นะครับผมอย่างเช่นว่าเราได้มีดพับที่ตั้งค่าค่อนข้างแข็งจากโรงงานมาอย่างเช่นว่าจุดหมุนมีด มันแข็งเกินไปแล้วก็ขันถอยหลังเบาๆให้มันแบบไม่ตึงมากเนี่ยเปิดมีดได้ลื่นเลยใช้ได้ใช้ได้ ครับหรือว่าคลิปหนีบกระเป๋าที่ติดมากับมีดบางทีเราอยากจะกลับคลิปซ้ายขวาหรือว่าเช็คความเรียบร้อยของงานนะฮะแล้วก็แค่ขันถอดขันถอด ใช้ง่ายอย่างมีดควงบริซองนะครับผมอย่างจุดหมุนของมันนี่แล้วก็สามารถดูแลได้มันหลวมไปมันแน่นไหมจะหลุดไหมแล้วก็ขันดูแลมันไปนะครับผมเป็นอุปกรณ์ที่ควรจะมีติดไว้ครับ